คืออ่าของอันนี้ลิชาร์ดมาตินเอ้าพี่ชายคนเมื่อกี้เป่าเมื่อกี้ไมเคิลมาตินอันนี้ลิชาร์ดนี่ตายทั้งพี่ทั้งน้องเวลาเนี่ยพิพาลละคาตกรรมหรือเปล่าไม่เฮียนจัดเลยหรอกโอ้โหเกินไปอ่าอันนี้ไอ้อุปกรณ์ที่เหมือนไอ้ของเล่นวัดไข่อ่ะโอเค ถ้าไม่เกมตอนแปลกเกดตอนมันคงบอกถ้าก้มโคตรแปลกเลยอ่ะเกมเนี้ยแต่เรามีเวลา5นาทีตอนที่เข้าไปในบ้านในการทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นเซตอัพอะไรเสร็จก่อนที่ผีมันจะเริ่มออกมาฉะนั้นน่าจะสบายใจได้อยู่5นาทีแรกนี้ไม่แน่ใจนัว่าผีจะตอบหรือเปล่าแต่อาจจะตอบอยู่มั้งลองคุยกับผีดิถามที่ผีอยู่ตรงไหนแวร์อายูริชาร์ดมาเป็นริชาร์ดเฮ้ย มันบอกอะไรเฮียอะไรทักอย่างเฮียเียสปิริตบอกเลยฮะริชาร์ดมาตินคุยด้วยตัวนี้ตัวนี้คุยด้วยเลยงั้นจอนต้องคุยแล้วแหละถามริชาร์ดเขาตายยังไงเกิดอะไรขึ้นที่นี่ริชาร์ดมาตินเกิดอะไรขึ้นที่นี่ริชาร์ดมาตินขอแค่คุยกับผีที่จริงขอแค่คุยกับผีก็พอไงไม่ต้องเอะซับมากครับเอาไว้เป็นแบบคีย์เวิร์ดอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะหลักๆก็พอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรตกใจไฟดับเฉยๆ Where are you Richard เอาล่ะผมจะตั้งกล้องแถวนี้แล้วนะเมื่อกี้เขาตอบมาแถวเนี้ยโอเคบอกเฮียโอเคครับ Richard Martin Are you here เฮ้ยมันฮัลโหลฮัลโหลเขาบอกฮัลโหล Richard you okay ไปตราไปกันเมาบอกเอตแทกมาบอกมาเลยตู่ลม หายแล้วมีไปฉายอันเดียวโนโน no ริชาร์ดฮัลโหลฮัลโหลริชาร์ดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ฮัลโหลริชาร์ดอะไรเงาใช่ไหมเงาใช่เห็นเงาเฮ้ยอไฟดีกว่านี่ไงเปิดละโอเคไล่เปิดไฟแล้วเอาเราอาจจะต้องแยกกันนะโอเคหรือว่าาพอเราเปิดไฟแล้วเราไล่ผีไล่ผีขึ้นไปชั้นบนถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกัน บางทีผีบางตัวมาจะทำร้ายเราในความมืดนะสปิริตบอสแล้วก็เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสกไหมฮะลิชารนะเหรอลิชาร์ดทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งผีอะไรมาไปกับพริ่วิ่ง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 ใครก็ได้ขอร้องผีหน่อยลิชานโดนคิวว่าลิชานโดนคิวมีลิชาร์ดไอต้มต้มโดนจันเราเราทำไงเราทำไง เดี๋ยดุยดยตยตายตายสภาพอนาจมากเลยอ่ะุียหายแล้วโอเคดีแพอะไรวะเนี่ยวิญญาณงั้นเขาไงก็ทำภารกิจให้เสร็จสิแล้วป็นไรว่าผีเป็นประเภทอะไรเดี๋ยวก่อนสิอตอมตายแล้วเราอาจจะต้องอันนี้เกินนิดหนึ่งจอนตอนนี้เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่ใช้จับผีได้ฉะนั้นเออ อุณหภูมิไม่เย็นผีตัวนี้ไม่ทําให้อุณหภูมิเย็นอะเรารู้แค่นี้ผีแต่ผีตัวนี้อาจจะมีโกสเอ่อถือเถือนนั้นไว้นะถือวิทยุแล้วฟังเสียงผีไว้ถามว่ามันอยู่ตรงไหนถามลัวเลยมันอยู่ตรงไหนลิชัชมันตอบว่านเน็กวิง่งเน็กวิ่งเลยเหรอโอเคเออลิชัดมาตินอยู่ตรงนี้หรือเปล่าผมรู้ว่าคุณอยู่ในบ้านหลังนี้ริชัดมาตินเอ้ยเอ เอ้เอ้เอ้แปะไฟกระพริบแปะแปะผมเห็นเขาแปะอยู่ข้างล่างแปะแปะอยู่ตรงหน้าแปะริชาร์ดมาติน n ดอนคิวริชาร์ดริชาร์ดมาตินเฮ้ยแปะได้ยินผมไหม ชิ้หมายแล้วเอาแล้วกูล่ะปล่อยกูไอสัตว์มันไม่มันไม่ยอมเปิดให้ผมไห i ริชาร์ดมาตินออเบนเดนโด r ริชาร์ดมาตินพรีดมันเปิดยังไงวะแปะริชาร์ดมาตินปล่อยกูเฮ้ยไฟกับพี่ไปแล้วเอ้ยริชาร์ดมาติน open the door ปล่อยกูไปผมต้องวิทยุ Richard Martin Hey Can you hear me Richard open the door เฮ้ยมันเปิดยังไงปล่อยกูอ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ดันออกไอ้สัตว์ กาดา็ดันผากออกตั้งนานเฮ้ยหนังสือมีรอยอะไรไม่รู้ระอ,อะเออเนี่ยมันเดิเไม่เจอความเย็นเลยนะใช่ได้สิบ,บาทสิบเหรียญได้สิบบาทเหมือนกัน <c oughs> คุมไมนี่ยชีวิตเสี่ยงตาย <c oughs> เป็นทีมเข้าไปตายสองนคนได้ ได้รวมรวมมาทั้งทีมาสามสิบบาท